สวัสดีครับทุกคนกลับกันมาอีกแล้วกับ meme Sea นะ มาวันนี้เราก็ฟาร์มกันต่อนะฮะผมใช้ผลหิมะ Lord Sus Lord Sus เกิดที่ Forgotten Island ซึ่งผมไม่รู้ว่า <laughs> มันอยู่ไหนวะ ก็คือฮาคิเรามันมองไม่ทั่วก่อนดิ ไหนเดี๋ยวเราไปตีบอสบ้างดีกว่า ฟาร์มอาจจะเบื่อเบื่อ อันนี้โมไอนะ เกาะโมไอ Sus Island อ้าวไม่ได้เกิดก่อนนี้เหรอ เฮ้ยทำไมมันขึ้นเตือนหลายรอบจัง เฮ้ย นี่ไง Forgotten ลุย Lord Sus โอ้เป็นตัว Among Us นี่หว่า Lord Sus คือ Among Us นะ เฮ้ย ใครตีผม แต่ไม่เป็นไรหรอก ตายก็ช่างมัน เฮ้ยแต่ละวะ ได้อะไรวะ อุ้ย ประตู Nether วุบ สวัสดีครับวิ ประตู อ๋อ มันวาร์ปได้เลย มันเชื่อมกันได้ อ๋อ นี่ไง อันนี้ไปเกาะโมไอชัวร์ เฮ้ย อย่างงี้ก็ง่ายเลยดิ อ๋อ นี่ไงเกาะนี้ Sus Island <laughs> เมื่อกี้เราผ่านมาแต่ไม่ได้เข้าประตู Meme Beast มาอีกแล้ว Spawn in the sea ในทะเลแล้วผมจะรู้ไหมเนี่ย โอเคนะ กลับไปฟาร์มดีกว่า แล้วก็มีคนดูบอกว่าฮาคิมันใช้ตังค์ประมาณ 10 ล้านนะ เพราะฉะนั้นผมจะ นี่ไงเงินคูณ2โห quest ได้10,000อันนี้มันคือคูณให้เราแล้วใช่ไหมเนี่ย อ้าว Lord Sus ยังมาอีกเหรอ ทำไมมาบ่อยอย่างวะ เดี๋ยวใครจะ trade คุณจะ trade อะไรครับ โอ้เอ้ยเอ้ยอาวุธ โอ้โหอุ้ยมีดาบไหมครับด้วย โอ้แย่โอ้ cancel ดีกว่า ผมไม่มีของคุ้มๆไป trade กับเขาหรอก ก็ถือว่าตังค์เหมือนจะหายากอยู่นะ <laughs> แล้วเราเอาไปสุ่มผลเพลินไปหน่อยคลิปที่แล้ว แต่ว่าเดี๋ยวรอไป quest ไกลๆมันอาจจะได้ตังค์เยอะไง ใช่ไหม quest ไกลๆมันได้ตังค์ง่าย ใคร <laughs> trade อีกแล้ว ไหนไหนไหนดูดิ เอ้าหายไปไหนอ๋ออยู่นี่ปึ๊บนะขอของตึงๆ โอ้โห นายจริงปะเนี่ยเราก็มีเหมือนกันนายอ้าว lady ด้วยเหรอ เอา lady ตลกปะเนี่ย เย้ได้แล้ว เพื่ออะไรวะ แต่ว่ามีคนดูบอกผมว่าอะไรนะผลล่องหนมันดีอยู่ แบบว่าล่องหนแล้วมอนมันจะไม่เห็น แต่ว่าบอสมันจะเห็นเปล่า ถ้าเป็นมอนธรรมดาอาจจะไม่เห็น เดี๋ยวลองดูก็ได้อะสายอะไรดีสายดาบแล้วกัน refund ใช้50 gem อะ ปึ๊บ หายตัวยัง
หายตัว
ปึ๊บ นี่ อุ้ยไม่เห็นวะ อ่าฮ่าโอเค ผมนึกว่าบอสมันจะเห็น เฮ้ยงั้นเราก็ไม่ต้องอัพเลือดเหรอจริงปะเนี่ยเฮ้ยมันก็ไม่ต้องอัพเลือดดิ เนี่ย เราจะอัพเลือดทำไมล่ะใช่ไหม โบโดนสะกิดคือแตก <laughs> นี่ คุณพลาดแล้วอย่างเงี้ย อ่าฮะ ผมบอกเลย โอ้โหแล้วเร็วเพราะว่ามันตีธรรมดาได้ไง ปึ๊บมาเด้ โอ้คุณพลาดแล้ว จบเลยอย่างเงี้ยโอเคเปลี่ยนเกาะนะ แต่ว่าผลล่องหนไม่มีskill F ไม่มี skill เคลื่อนที่เราก็ซื้อเรือสิครับหมาชีมดิ 5K โอ้โหผมก็จะมองไม่เห็นตัวเองด้วยแป๊บหนึ่งเลิกหายตัว พี่โบมีโยรุเออว่ะโยรุมันไม่มีเติมนี่ว่ะแสดงว่าแบบนี้drop เอานะ นี่ลองพิมพ์ถามไงโยรุหาเจ้าหน่อยครับพี่
หายตัว
หายตัว แต่ว่าอ๋อ มันจะฟาร์ม มอนยากเพราะว่ามันจะลากมอนไม่ได้ไง เราต้องมาวิ่งอย่างเงี้ย มันจะฟาร์มบอสง่ายแต่ฟาร์มไอ้มอนยาก ไม่มีคนตอบผมเลยครับเฮ้ยเลือดเขาทำไมมัน ช่างน่ากินอย่างงี้ <laughs> ไม่นะ รู้สึก เป็นคนที่ใส่ไม่ดีขอโทษนาย แบบเห็นเลือดนายมันเหลือกระจ้อยร่อยไงเราช่วยเฮ้ยนายอย่า ปึ๊บนายไม่เห็นเราหรอกเราหายตัวอยู่ ทุยไม่เห็นก็บ้าแล้ว <laughs> มันมีฮาคีสังเกต นายอย่าทำเรา นายเปิดพีพีก่อน
หายตัว
หายตัว <laughs> หายตัวทั้งคลิปอะบอกเลย คลิปนี้ เฮ้ยตัวอะไรอะหมาหมาแมวแมวอุ้ยนั่นไงเขาไปตีแล้วไปด้วยดีกว่า หมาชิบะ มันคือตัวนั้นใช่ปะที่มันอยู่ในที่มันเขียนว่า in the sea meme นี่ไง meme beast ตียังไงวะเนี่ย ย่าเฮ้ยนี่เป็นไงล่ะเลือดเท่าไหร่วะ เลือด1 ล้านนะ ตายซะ อู้ได้พันเดี๋ยว โอ้ได้เจมโคตรเยอะโอเคถ้าผมรีตัวนี้มันกลับเกาะได้ไหมวะ โอเคฮะกลับเกาะเวลอยู่ โอ้ level up ไม่หยุด แย่โอ้แย่แป๊บหนึ่งนะเหมือนจะได้อาวุธใหม่โอ้ย portal เนี่ย ว้าวได้ประตู Nether นะ โอ้ warp เฮ้ยมิสเตอร์บีทเมื่อกี้มันขึ้นไอ Evil Noob พอดี Evil Noob นี่มันอยู่เกาะอะไรนะมันก็อยู่เกาะซัดใช่ไหม ปึ๊บนี่เฮ้ย ถ้าเป็น bloxfruits ก็จะเป็นผลนะแต่ว่า map นี้มันเป็นอาวุธ เฮ้ยอย่างนี้ก็โอ้โหโคตรเด็ด <laughs> แบบนี้มัน easy เกินไปป่าวะ เราก็ warp ได้ตลอดเลยดิ สวัสดีครับ ตัวไหนวะ อ้าว ตายแล้ววะ อ๋อผมมาไม่ทัน เฮ้ย เอาอ๋อเมื่อกี้บอสมันตีไอ้ตัวนั้นน่ะแล้วเราโดนด้วยเฮ้ยนายเราโดนสะกิดเราตายไง เฮ้ยนี่มันโอบามา เอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเมื่อกี้มีเสียงโอบามา ว้าวนี่ไงได้แล้วดาบไมครับ ปึ๊บ
หายตัว
skill Z นี่โอ้ warp ไปด้วย skill X อ่าฮ่าโอ้โหไกลไปเอาใหม่ปึ๊บอ๋อ max แล้วฮะ 2,400 ต่อไปก็อัพเลือด skill X ปึ๊บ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  เดี๋ยวผมเช็คก่อนว่าบอสต่อไปคือต้องเวลเท่าไหร่ บอสมีไหมครับก่อนนี้ โอ้โหก่อนนี้มันมีแต่มอนเลยนี่นะโอ้นี่ครับมีบอสโมไอ 1,350 โอเคฮะเราต้องมาตี
หายตัว
โอบามาแต่นี้ชื่อโอบามิด ต้องตีโอบามิดถึงเวล 1,300 อ่ะ อุ้ย accessory พีระมิดเดี๋ยวนะอันนี้อันนี้บวก damage ตีอันนี้ walk speed walk speed ผมไม่ต้องการหรอกผมเอาแต่ว่าเปลี่ยนก็ได้อะเอาตรงนี้ก็มีบอสนี่หว่าเวล 1,150 อะโอเคเฮ้ยอะไรอยู่บนนั้นอะ เฮ้ยอะไรวะ What the fuck <laughs> เพื่ออะไรวะเนี่ย จะตลกเกินไปหรือเปล่า วันนี้เอาตันเลยปะล่ะ อุ้ยหลอดซัดมาปะ ไหนไปตีหลอดซัดดีกว่าเอามองอุส เฮ้ยบอสมันเห็นเราอะ แต่มันก็ควรจะเห็นแหละไอ้บอสพวกเนี้ย แตก yeah ได้แต่เจมว่ะกับเงินเหรอ โอเคไป 1,150 ละ สวัสดีครับ เฮ้ยเฟล700เองนั่นน่ะ คนเนี้ยทำไมห้าวกับ <laughs> ทำไมได้ไปห้าวล่ะนายเวล700อ่ะแล้วนายไม่มีหายตัวนี่ดูนาย ความสบายอ่ะ นายถือว่าฟาร์มด้วยกันแล้วกัน ฟาร์มด้วยกันฟาร์มด้วยกัน เฮ้ยเขาได้ของแล้วอ่ะเขาได้ค้อนของบอลเนี้ยแต่ผมยังไม่ได้อะไรเลย เขามาตีเพื่อเอาของอ่ะคนเมื่อกี้ จะว่าไปนี่ฮาคิอยู่ไหนนะ ตอนนี้เราฟาร์มไม่ได้สนใจ NPC อะไรเลยฮะ ช่างมัน ฟาร์มไปก่อน แต่มันใช้ตังค์10 ล้านไม่ใช่หรอคนดูบอกผมอ่ะ งั้นเราฟาร์มตังค์ให้มันถึง10 ล้านก่อนไหม เฮ้ยได้แล้วเว้ย ค้อนมหาปลัย damage มันก็เท่าๆกันเลยนะเนี่ย ปึ๊บ นี่เนี่ย skill แบบเนี้ยเราต้องการ ไปได้เวลาตีโมไอครับ สวัสดีครับคุณโมไอ อย่าดุกดิกอย่าดุกดิก อย่าดุกดิก เฮ้ยโมไอเฟส regen เลือดนะครับโอเคน่าจะเลือด 2,500 เดี๋ยวนะ สายถึกว่ะ โมไอสายถึกเอาจัดไป มาวันนี้ผมว่าตันเลย ตันให้มันจบๆเอาโมไอเฟสอีกแล้ว ทำไมบางอัน drop ง่ายก็ง่ายเกิน ฟาร์มให้เวลตัน ฟาร์มไปทำไม Meme Beast มาอีกแล้ว อุ๊ย มันได้ gem เยอะนี่หว่า ไปไหม ตอนนี้คนเก่ายังขอนี่เกอ นี่นายเราได้ของตึงแล้วนาย <laughs> นายยังเอาอันเก่าไปอีก นี่นายเราได้ของตึงแล้วนาย นายยังจะเอาอันนี้มาอีกเหรอ เฮ้ยให้ตังค์ดีไหม ช่างมันเถอะนาย นี่มิสเตอร์บีทดิ Meme Beast ก็ต้องอยู่แถวก่อนมิสเตอร์บีท หรือเปล่าวะเห็นไหม <laughs> อยู่จริง เย้ เมื่อกี้ได้อะไรมา อ๋อ นี่ไง เอาไปทำอะไรฮะ แป๊บหนึ่งนะ บอสต่อไปเราเช็คก่อนว่าต่อไปต้องเท่าไหร่ Noob Arena ไม่มีมอนเหรอ มีแต่ต้องรอไอ้ Evil Noob อ่ะ อ๋อ นี่ไงมันมีให้จัดการ Evil Noob ครับ แต่ว่าต้องรอมันเกิด เฮ้ย นี่ไง โอ้โห 2,300 เลยเหรอ เฮ้ย อะไรอีกละ <laughs> มิสเตอร์บีทไปอีกละ ผมจะแตกอีกแล้วเปล่า อ้าว ไม่แตกว่ะ เอ้า มี2,200อยู่ โอ้โห ผมต้องมาเปื่อยกับโมไอเหรอ มาเพื่อน ต้องรอไอ้ Meme Beast อะ ได้เวลโคตรเยอะ โอเค ตังเรามี10 ล้านแล้วเดี๋ยวไปหาฮาคีดีกว่า โอเคครับ เขาให้เราไปที่ไอ้เกาะ Among Us ก็คือ Forgotten แล้วมันก็จะอยู่ข้างบนนะ แล้วก็ มันจะใช้ Meme Cube ด้วยที่เราสงสัยอ่ะ นี่เห็นไหม Meme Cube แล้วก็เงิน10 ล้าน โบโอเค ตอนนี้ ability เราครบแล้วนะ นี่โอ้ยสีม่วงเหรอ แต่มันเปลี่ยนสีได้อยู่ฮะ แต่ไม่เป็นไรเราสีม่วงไปก่อน บวก damage 25% นะ แล้วก็ป้องกัน 12.5% เฮ้ยทำไมมีสายฟ้าขึ้น <laughs> ทำไมตอนแรกเหมือนไม่เห็นมีสายฟ้า อ๋อ หรือว่าฮาคีปะ เห็นไหม โอ้ฮาคีทำให้อาวุธตึงเหรอ โอ้ ทำดีอยู่นี่หว่า <laughs> เห็นอย่างนี้ เห็นแบบมีมอย่างนี้ทำดีอยู่นะ โอ้ ว้าว แล้ว skill เปลี่ยนไหม เฮ้ย เหมือนจะเปลี่ยนหรือเปล่าวะ ใช่ไหม แบบมันอัปเกรดของไปอีกเลยเหรอ ลองดาบไมค์ครับแบบ เปลี่ยนไหมวะ มันไม่เหมือนไม่เปลี่ยนนะ เออจ้า อันใหญ่ขึ้นไหมวะ จ้าเฮ้ย อันเท่าเดิมนี่หว่า ผมคิดไปเองเหรอเนี่ย โอ้โห เฮ้ยขาย อ๋อเพื่อน ว่าแต่ข้างบนนี้มีอะไร อันนี้ สวัสดีครับกรุณาให้คนรับแก่ฉัน คืออะไรวะ สวัสดีคุณต้องการอะไรจากฉันเนี่ยต้องการของไงล่ะเพื่อน Give me secret clothes โอเค here you go use sass noob get อะไรเนี่ย โค้ดเหรอ โอ้โห ได้โค้ดเยอะ โอ้ สุดยอดไปเลยเพื่อน โอเคครับเนี่ย 2,200 ละ ลาก่อนนะโมไอ เฮ้ย อ๋อบอสนึกว่าคน โอ้ เออ ตัวนี้มีเสียงเยอะ ลิกบัดดี้อ่าฮะโอ้โหติดลบ อ๋อมันลบ cooldown โอเคฮาคีผม max แล้วโอ้ max เวล4เองเหรอ โอเคไปกันต่อครับ ได้เวลาจัดการมิสเตอร์บีทว่ะ สวัสดีครับ สวัสดี ดีมันก็เหลือผมกับเขาในเซิร์ฟนี่หว่าโอเคฮะในที่สุดเราก็ max แล้วไงต่อ <laughs> อยู่ไหนผมจะกลับไปก่อนเริ่มต้นแล้วกัน ก่อนเริ่มต้นครับพี่ เรายังไม่เคยเป็นอะไรนะ ตอนแรกอ๋อ rabbit เราอยากเป็น rabbit ขอ rabbit bird ขอ rabbit เนี่ย ก่อนจะจากกันไปครับสุ่มผลเอาเงินสุ่มเฮ้ยแต่ผมรู้สึกว่าเงินเริ่มจะสำคัญแล้วตอนนี้ไม่เป็นไร เราสุ่มปิดท้ายกันหน่อยบอขอแดงๆขอแดงๆมีสุ่มแบบรวดเดียวปะเนี่ย เฮ้ยฟอปป้าว่ะแต่ผมอยากได้โมจิแต่ก็ไม่เป็นไร อู้ ถึงเกินให้ อะไรอะ คัมภีร์ request ผมใช้ไปแล้วครับพี่ ไม่รู้ว่าใช้ยังไง ก็กดใช้เลยทำให้รับ quest ซ้อนได้2 quest เดี๋ยวดู skill แป๊บหนึ่งนะ มาเริ่มจาก skill F ก่อน นี่มีเสียงว่ะนี้ skill Z ตม skill X Thunder อ๋อผลนี้เหรอ เห็นคนใช้เยอะอยู่น่ะ อ๋อนี่ไงกลางอาณาเขตเหมียวเหมียว skill V โอเค ตามมา ไปนะครับ พาไปตีบอสหน่อย บอสอะไรพี่ ผมเป็นเบพี่เหรอ ตอนแรกผมกำลังจะสุ่มผลดีๆ จะสุ่มผลก่อนจะปิดคลิปเนี่ย ไว้เจอกันนะพี่ สุ่มยังไม่ได้โมจิเลย อ่ะโอ้โหผลมืดมาอีกแล้วอะโอเคเราเปลี่ยนมาใช้ เจมดีกว่า โอ้โหได้แล้วนึกว่า dark ตอนแรก <laughs> มาครับตอนนี้โอ้โหผลหมาทอง ปึ๊บ skill F โอเคโอ้โหเป็นไม่ต่างกับไอ้ฟอปป้าหรอกฮะ แค่เปลี่ยนเป็นหมา ปึ๊บ ดูใหม่ครับ skill Z เป็นหมาครับ skill X คำราม skill C Dog Beam ตูม เฮ้ยไกลอยู่นะ Dog Summon เนี่ยเรียกหมานี่ มันเหลือผลสุดท้ายที่ผมอยากได้ไง เฮ้ยหรือว่าเราถามคนนี้ นายมีเอ้าสุ่มได้เลย <laughs> ผมพิมพ์มัน
นายมีโมจิปะ
เฮ้ยพอคุณจะมาก็ง่ายอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่เป็นไรแล้วนาย
เพื่อนนายทำของกระต่าย V2 ยัง
ยังเลยเราเพิ่งเล่น
ในที่สุด skill Z skill X ตุ่ม skill C โด skill V เอ้ย ทำไมเดี๋ยวนะ skill C อันนี้มันดูดีอยู่แต่ว่า <laughs> ทำไมมันดูแบบยังไม่ยังไงอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรดียังไม่ดียังไม่อลังการอ่ะ มันดูแบบเรียบๆป่ะ โดยเฉพาะ skill V เนี่ย ulti เนี่ย ปอแปะปอแปะเนี่ย ถ้าอยากทำตามมา ตามมา
เดี๋ยวเราจะไปนอนแล้วแม่จะว่าเอา
โอเคฮะโอ้โหถือว่าคลิปนี้เราก็ success ไปหมดแล้วนะผล เวลก็ max แล้วแต่ว่ามันจะเหลืออาวุธอยู่นะแต่ไม่เป็นไรฮะเท่านี้ก็แทบ จะหมด map แล้วคือ map นี้มันก็เพิ่งอัปเดต4เองนะ อาจจะมีอัปเดตมาอีกเรื่อยๆโอเค map นี้ก็ดีอยู่ฮะเราเก็บไว้ ถ้ามีอัปเดตเดี๋ยวผมมาเล่นอีก แต่ว่าคลิปนี้ก็เอาไปเท่านี้นะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน
จุกู